Tak bisa tengok dah COVID ni wala mana ibu hak sungguh hak ngerti ya.
โควิดเนี่ยเกโควิดเอ๊ะ
Tak kena.
Tak kena ke COVID. Tak dapat ibu dah.
Itu ketemu ibu.
ดูแลซึ่งกันและกันแล้วกันนะคะ เราป้องกันคุณก็ต้องป้องกันด้วยนะคะ
มันไม่อึดอัดหรอกอันนี้แต่มันรำคาญกับขายของไม่ดีนี่แหละเท่านั้นเอง เศรษฐกิจอย่างเดียวอันนี้ไม่มีอะไร
มาเดินตลาดนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหงามากเลยตลาด
ก่อนหน้านี้ให้ดูภาพนี้ก็คือตลาดที่อู่ฮั่นซึ่งเงียบเหงาปิดทั้งหมดไม่มีผู้มีคน
สั่งปิดสองตลาดดังย่านรังสิตแล้ว
ขอปิดตลาดปลาแม่กองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ประกาศปิดตลาดชัดเจนเลยในวันที่ สิบแปด ธันวาคมก็คือวันนี้หนึ่งวันแต่เบื้องต้น
จุดเริ่มต้นของการระบาดโควิด สิบเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อู่ฮั่นหรือที่สมุทรสาครบ้านเราจุดเริ่มต้นมันก็คือตลาดนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าตลาดในสามจังหวัดบ้านเราเนี่ยมีการเตรียมตัวในการป้องกันการเกิดโควิด สิบเก้า หรือว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรายังไงบ้างนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปที่ในตลาดนะครับ ที่เราต้องเตรียมคือแมสครับ และต่อไปคือ เจลแอลกอฮอล์นะครับที่สามารถพกพาได้สิ่งที่ต้องทำคือการสวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับไปไปดูกันว่าเป็นยังไงกัน
Puasa baik no tek boh kena mai jalan nak no pakai meh.
Ya, pakai meh dia di uak lah kita. Rasa dia deh.
ไม่ได้อึดอัด
ไม่ก็ลำบากขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวเนาะ
ไม่รู้สึกอะไรค่ะก็โอเคโอเคอยู่
ไม่ได้อึดอัดเลยนะปกติ
ก็อึดอัดแต่พอใส่ทุกวันมันก็ชินไปเอง
ถามว่าอึดอัดไหมอึดอัดค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนด้วยความที่ว่าเราไม่ได้อยู่กับแมสตลอดเนาะ
Rasa ไม่สะดวก rasa อึดอัดแบบจะเปลี่ยนตูเป็นรัวกระดูกปากกาเมส
รู้สึกอึดอัดนะเพราะหายใจไม่ออกต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา
ถ้าเราไม่ช่วยกันในการที่เราจะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ บรรยากาศของตลาดก็จะไม่คึกคักขนาดนี้นะครับเพราะถ้าเราไม่ป้องกันเนี่ยเดี๋ยวมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกนะครับ ทางการก็จะต้องล็อกดาวน์เมื่อไหร่ล็อกดาวน์เศรษฐกิจก็แย่ลงคนจะมาซื้อขายจะมาเดินตลาดแบบนี้ก็ไม่มีทางที่จะเดินแบบนี้ได้นะครับ
มันไม่อึดอัดหรอกอันนี้แต่มันรำคาญกับขายของไม่ดีนี่แหละเท่านั้นเอง เศรษฐกิจอย่างเดียวอันนี้ไม่มีอะไร
คือเรื่องโควิดนี่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ไม่มีปัญหาหรอกไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกอันนี้
แต่เราปัญหาของเราคือเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่เศรษฐกิจอย่างเดียวนี่
ไม่มีคนมาซื้อขายยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ขายยากคนซื้อก็ดูว่าได้จะเศรษฐกิจดีได้ยังไงอะไรก็แย่ส่วนยางก็ยางก็เป็นโรคขายก็ไม่มีราคาอะไรคนจะมาหากินก็ลำบากไงแม่ค้าพวกขายก็เหมือนกันหมดลูกโซ่หมด
ใช่ครับ
ยิ่งคนค้าขายนี่ยิ่งยิ่งหนักเลยเพราะต้องแบกไง ทั้งต้นทุนทั้งกำไรเนี่ยกำไรก็ไม่ค่อยมีกินหมด อีแวร์ลงทุนมาเยอะนะนี่ไม่ใช่ไม่เยอะนะผลไม้ดูอย่างนี้เยอะนะเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยค้าขายนี่เหนื่อยเหนื่อยมากเลยทุกคนพูดพูดเสียงเดียวกันหมด ไม่ใช่ตะกร้านะเหมือนกันหมด
ครับผมหลาย ๆ ท่านก็มีความคิดเห็นหลากหลายนะทั้งที่แบบเป็นแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะครับ แต่เราก็ต้องมา balance กันนะครับสำหรับการที่เราจะ ป้องกันโควิด กับการที่เราจะอยู่กันแบบว่าสามารถอยู่ ได้ในสังคมแบบนี้ ถ้าเราเข้มงวดเกินไปเนี่ย การค้าอะไรต่างๆ แล้วก็เศรษฐกิจอาจจะแย่นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีการป้องกันอะไรเลยนะครับโควิดมันก็จะมาก็จะส่งผลให้ เศรษฐกิจแย่ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง balance ดีๆ ตลาดจะเป็น ที่ที่หนึ่งที่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโควิดได้ แต่ถ้าเรามีการจัดการที่ดี มีการดูแลที่ดี ตลาดก็อาจจะไม่ได้เป็นสถานที่ที่ เอาไว้แพร่โควิด สิบเก้า ได้
ก่อนอื่นอันดับแรกสุดก็คือต้องก่อนที่จะเข้าในตลาดเนี่ยต้องมีการ คัดกรองตรวจวัดไข้นะครับหรือว่ามีการลงทะเบียนไทยชนะนะครับทางเข้าเนี่ยต้องมีการจัดบริการจุดล้างมือนะครับจะเป็นอ่างล้างมือสุพร้อมสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าพบท่านใดไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายนะครับมีไข้ก็ไม่ควรที่จะมาปฏิบัติงานหรือว่าเข้ามาซื้อของในตลาดควรที่จะไปพบแพทย์นะครับหรือว่าท่านใดรู้ตัวเองนะครับอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับว่าตัวเองมีไข้ไม่สบายมีน้ำมูกนะครับมีไอเจ็บคอหรืออาการที่คล้ายๆกับโควิดเนี่ยนะครับก็ควรที่จะหยุดพักอยู่ที่บ้านแล้วก็รีบไปหาหมอแล้วก็ทำการรักษาให้หายก่อนที่จะเข้ามาดำเนินกิจกรรมในตลาด นะครับเมื่อเข้าไปสู่ในตลาดแล้วนะครับตามแผงต่างๆต้องมีการ เว้นวรรคนะครับทำในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับ social distance เพื่อป้องกันการแออัดมากเกินไปนะครับการขายอาหารปรุงสำเร็จนะครับเช่นข้าวผัดข้าวอะไรในตลาดนี้นะครับก็ต้องมีการปกปิดอาหารให้ให้มิดชิดนะครับป้องกันในเรื่องของการปนเปื้อนแล้วผู้ขายเองห้ามไม่ควรที่จะหยิบจับอาหารด้วยมือโดยตรงควรจะมีอุปกรณ์ในการหยิบจับการแต่งกายต้องถูกต้องนะครับใส่สวมเสื้อมีแขนนะครับใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็สวมหมวกคลุมผมนะครับในส่วนของการจัดการขยะในตลาดนะครับทุกแผงนี้ต้องรวบรวมขยะแล้วก็ไป ใส่ในถังขยะที่เป็นที่พักขยะรวมแล้วก็เทศบาลมาจัดการขยะทุกวัน นะและสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการจัดการตลาดก็คือการล้างตลาดนะครับการล้างนี้ทุกแผงนี้ต้องมีการล้างตลาดตามแผงของตัวเองแล้วก็บริเวณใกล้เคียงทุกวันนะครับด้วยน้ำยาทำความสะอาดแล้วก็น้ำสะอาดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งต้องมีการล้างด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลนะครับต้องมีการล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งส่วนมากก็จะเป็นคลอรีนและก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากคลอรีนเช่นน้ำยาซักผ้าขาวนะครับส่วนอื่นที่เป็นเหล็กเป็นอะไรที่เป็นสนิมใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดนะครับรวมถึงห้องน้ำห้องส้วมด้วยนะครับที่ต้องมีการล้างและก็ฆ่าเชื้อนะครับเพราะว่าเป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะมีการสัมผัสและก็ปนเปื้อนเชื้อโควิดได้นะครับ
Tak bisa tengok dah COVID ni wala mana ibu hak sungguh hak ngerti ya. Kalau ada semua ngerti sungguh kita tengok dia oh, ngerti dia. Tapi dengar dia mau oh ya saja ni.
โควิดนะเกโควิดเอ้tak kena ke โควิด Tak dapat ibu dah.
Itu semua ibu.
Ada semua ibu dah.
Yalah.
Takut dah.
Lupa kita kita pakai. Kita hari kan.
Tak okey mai beli barang tak akan nakak tu mak mak ayah yang ada.
Tak ayah. Aku aku dia mungkin.
Aku dia mungkin. Tak jual dia dah.
Wah. Tak jual kita nak beli.
Oh, weh. No. No, cak boleh mau beli barang dia nak royak dah.
Ha? Dia mau mari kita jual. Tu. Lanjut tak ke mana?
อยากให้ออกมาตลาดแล้วก็ป้องกันแล้วก็ใส่หน้ากากนะคะว่าที่ร้านก็มีการป้องกันด้วยมีการล้างมือค่ะ
ให้ทุกคนได้มาเดินตลาด เพราะว่าที่จริงแล้วตลาดก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมาก ทุกคนก็มีการป้องกันเป็นของตัวเอง
มาเดินตลาดนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหงามากเลยตลาด
ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันและกันนะคะเราป้องกันคุณก็ต้องป้องกันด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกันทำตามมาตรการของโควิดอะค่ะ
Pakai mekuk lah mari tu kedai tu gitu.
ลูกค้าประชาชนเนี้ยค่ะตอนนี้ก็คือเราก็ดูแลตัวเองเนาะใส่หน้ากากอะไรให้เรียบร้อยใส่หน้ากากอนามัยหรือจะสวมเฟสชิลด์ทับอีกชั้นนึงก็ได้แล้วก็ออกมาจับจ่ายซื้อขายแล้วเราเข้าบ้านไปเราก็ล้างมือให้สะอาดทำความสะอาดเอ่อรองเท้ารองเท้าของเราอะไรอย่างเงี้ยสิ่งของที่เราเอาออกมาเหลือ ก็หมั่นดูแลตัวเองแล้วก็รักษาความสะอาดอะค่ะน่าจะเป็นส่วนที่ ดีที่สุดเนาะสำหรับตัวเราเองด้วยแล้วก็คนรอบข้างด้วยค่ะ